นี่นะคะ คุณยายสู้ชีวิตมากเลยค่ะ คุณยายขายดอกไม้อยู่ที่ตรงแถวถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ หรือตรงเส้นรามอินทราที่จะไป บางกะปิ คุณยายสู้มากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวสั้นๆ จากคลิปวิดีโอที่เราได้มากันนะคะ ชื่อไฟล์พี่กระแต .mp4 ค่ะ ในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพคุณยายท่านหนึ่งนะคะกำลังนั่งขายดอกไม้อยู่ริมถนนเลยค่ะ
ครับผม
เป็นภาพที่ พอเห็นแล้วมันรู้สึกได้ถึงสิ่งที่หลายคนอาจจะเรียกว่าการสู้ชีวิตนะคะ
ครับภาพสั้นๆ แบบเนี้ยบางทีมันก็จุดประกายความคิดได้เหมือนกันนะครับว่ามันมีความเข้มแข็งบางอย่างในชีวิตประจำวันของผู้คน
ใช่ค่ะ งั้นเรามาลองพิจารณาเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ข้อมูลจากในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าคุณยายขายดอกไม้อยู่แถวๆถนนเกษตรนวมินทร์
อ๋อ แถวนั้น
หรืออาจจะเป็นตรงเส้นที่เรียกว่าลานนินทาที่จะไปทางบางกะปิอะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคำที่ใช้อธิบายสั้นๆว่าคุณยายสู้ชีวิตมากเลยค่ะ
อืมคำนี้น่าสนใจนะครับ สู้ชีวิต คือพอเราเห็นภาพคนสูงวัยทำงานริมถนน แล้วมีคำนี้มาประกอบเนี่ย มันก็ ทำให้เราตีความไปในทางนั้นทันทีเลยนะครับ
นั่นสิคะมันเหมือนการตีกรอบความคิดเราไปเลยหรือเปล่าคะทั้งที่จริงๆแล้ว เบื้องหลังภาพนั้นเราอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้
ใช่ครับ คือเราเห็นแค่ภาพไม่กี่วินาทีเอง แล้วก็มีคำบรรยายสั้นๆ เนี่ยนะ
จริงๆคุณยายอาจจะแบบว่ามีความสุขกับการได้ออกมาเจอผู้คนหรือว่าชอบทำงานตรงนี้ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับ หรือคำว่าสู้ชีวิตเองเนี่ย มันอาจจะมีความหมายที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดก็ได้ คือบางคนอาจจะมองว่า โอ้โห ท่านแข็งแกร่งจังเลย ขยันจังเลย
ค่ะชื่นชม
ครับ แต่ ในอีกมุมหนึ่งบางคนอาจจะมองไปถึงเรื่อง สวัสดิการสังคมหรือเปล่าทำไมท่านยังต้องมาทำงานหนักในวัยนี้อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อค่ะๆเข้าใจประเด็นเลยค่ะคือมันมองได้หลายมุมมากๆจากภาพเดียวกับคำคำเดียวเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นแค่การตีความจาก ข้อมูลที่เรามีน้อยมากจริง
เพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคุณยายท่านนั้นอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องที่ว่าภาพภาพหนึ่งหรือคลิปสั้นๆแบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อความคิดความรู้สึกเราได้มากขนาดไหนกันนะ
ๆ ใช่เลยครับ อันนี้คือพลังของภาพกับคำบรรยายประกอบเลยนะฮะ มันชี้นำการรับรู้เราได้เร็วมาก
อืม
คือถ้าเราดูแค่ภาพเปล่าๆ เราก็จะเห็นแค่ว่าอ้อมีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งกำลังขายดอกไม้อยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่พอมีคำว่าสู้ชีวิตเติมเข้ามาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือ มุมมองหรือการตีความที่ผู้ถ่ายทอดเขาใส่เข้ามาให้เราแล้ว
แล้วถ้ามองในแง่ว่าคลิปสั้นๆแบบนี้มันทำหน้าที่อะไรได้บ้างค่ะมันอาจจะเป็นแค่การบันทึกภาพชีวิตธรรมดาๆหรือเปล่าหรือว่า ตั้งใจจะกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในคนดู
ก็น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง คือบางทีคนถ่ายอาจจะแค่ บันทึกสิ่งที่เห็น แต่ในขณะเดียวกัน ภาพนั้นมันก็ไปกระตุ้นความรู้สึกของคนที่ได้ดูต่อๆกันไปได้เอง
เช่นความเห็นใจ ความนับถือ หรืออาจจะเลยไปถึงการตั้งคำถามกับสังคมอย่างที่คุยกันเมื่อกี้เนาะ
ครับผมประเด็นนี้ก็น่าสนใจคือภาพเพียงแวบเดียวที่เราเห็นผ่านตาตามโซเชียลมีเดียทุกวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแทนของเรื่องราวอีกโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยนะครับที่เราไม่เคยเห็น
จริงด้วยค่ะ
การที่เรา หยุดมองภาพแบบนี้สักนิดหนึ่งแล้วลองคิดตามมันก็อาจจะทำให้เรา ตระหนักถึงความซับซ้อนของชีวิตผู้คนรอบตัวเราได้มากขึ้นนะครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นจากข้อมูลนี้ก็คือ ภาพของคุณยายท่านหนึ่งที่กำลังทำงานขายดอกไม้อยู่ในบริเวณที่ว่ามา ซึ่งถูกนำเสนอมาพร้อมกับคำบรรยายที่เน้นเรื่องความสู้ชีวิต
ครับ
ภาพนี้มันก็เลยจุดประกายให้เราคิดได้หลายแง่มุม ทั้งเรื่องความขยัน ความอดทน แต่ในขณะเดียวกันก็ชวนให้เราฉุกคิดถึงการตีความจากข้อมูลที่มันจำกัดมากๆ
ใช่เลยครับ และมันก็อาจจะทิ้งคำถามให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าไอ้เรื่องราวเล็กๆหรือภาพสั้นๆที่เราเห็นผ่านตากันทุกวันเนี่ยแม้จะดูเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆแต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของสังคมหรือ ความเข้มแข็งส่วนบุคคลที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้างหรือเปล่า
อืม
แล้วการที่เราตีความสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย มันสะท้อนมุมมองหรืออาจจะอคติส่วนตัวของเราเองอย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ